บทที่ หก แบบฝึกให้สมองสองซีกเชื่อมกัน คุณไม่ต้องเลือกคิดหรือรู้สึก ถ้าคุณฝึกให้สมองทั้งสองซีก ฟังกัน ได้ทุกวัน การเชื่อมสมองซ้ายขวา ไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ต้องมีเครื่องมือไม่ต้องมีห้องเงียบ ต้องการแค่คุณกับการตั้งใจฟังคลื่นของตัวเอง ต่อไปนี้คือแบบฝึกง่ายๆ ที่คุณสามารถใส่ไว้ในชีวิตประจำวันเพื่อปลุกสมองสองซีกให้คุยกัน แบบฝึกที่หนึ่งเขียนด้วยมือหนึ่งวาดด้วยมืออีกข้าง ใช้กระดาษแบ่งครึ่ง มือขวา เขียนสิ่งที่กำลังคิดเป็นคำพูด สมองซ้ายทำงาน มือซ้าย วาดสิ่งที่รู้สึกข้างในออกมาเป็นรูปเส้น สมองขวาทำงาน ผลลัพธ์ ความคิดและอารมณ์จะเริ่มเห็นหน้ากัน คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองแบบทั้งภาพและคำ แบบฝึกที่สอง ฟังเพลงคลาสสิกบรรเลงแล้วจดสิ่งที่ผุดขึ้น เปิดเพลงบรรเลงที่ไม่มีเนื้อร้อง หลับตาแล้วปล่อยให้ภาพคำความรู้สึกไหลมา จากนั้นเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสินมัน ผลลัพธ์ จิตขวาจะสร้างภาพ จิตซ้ายจะบันทึก คลื่นสองฝั่งจะเริ่มไหลเข้าหากันแบบเป็นธรรมชาติ แบบฝึกที่สาม ตั้งคำถามด้วยเหตุผลปล่อยคำตอบจากใจ เขียนคำถามลงบนกระดาษเช่นเป้าหมายของฉันคืออะไร อย่าตอบทันที หลับตาเงียบหนึ่งนาทีแล้วเขียนสิ่งที่ใจตอบโดยไม่แก้คำเลย ผลลัพธ์ คุณจะเริ่มเห็นว่าคำตอบจริงๆ มักไม่ใช่สิ่งที่สมองซ้ายคิด แต่คือการเปิดพื้นที่ให้สมองขวาสะท้อนกลับมาจากข้างใน แบบฝึกที่สี่ เดิน ฟัง พูดกับตัวเอง เดินช้าๆ ไม่ต้องเร่ง ฟังเสียงรอบตัว แล้วพูดกับตัวเองเบาๆถึงสิ่งที่กำลังรู้สึกอยู่ ออกเสียงจริงก็ได้หรือพูดในใจ ผลลัพธ์ สมองซ้ายวิเคราะห์คำพูด สมองขวารับสัญญาณจากประสาทสัมผัส จิตกลางเริ่มกลมกลืนกับสภาวะของโลกจริง แบบฝึกที่ห้า วาดเส้นสมมาตร ใช้ดินสอสองด้าม มือซ้าย ขวาวาดพร้อมกันโดยให้เคลื่อนไหวแบบสะท้อนกัน ไม่ต้องสวยขอแค่ สมมาตร ผลลัพธ์ สมองซ้าย ขวาต้องประสานการเคลื่อนไหว เกิดคลื่นสมองแบบมิดอัลฟาที่ช่วยให้จิตสงบและลื่น แบบฝึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องการใจที่ตั้งใจจะฟังตัวเองแบบทั้งระบบ